สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ เอาจริงถ้าลงก็อยากเปิดอะคือผมอยากใช้เนี่ยหิมะนรกฟูบุกินะ แต่เอานี้ก่อนละกัน อย่างที่บอกไปผมอยากได้แทงนะครับ ขอกาโร่ขอกาโร่ ผมอยากได้แทงสามสองหนึ่ง ไปครับ โอเค เปิดได้สวยครับ <laughs> นึกว่าออบู เรียบร้อยนะครับอินุกามินะ ไปครับ เอ้ย มา โอเค โอเค ขอร้อง ขอร้อง อย่าหลุด pick up อย่าหลุด pick up ได้โปรด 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 ฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อน ผมผมต้องเพิ่มเสียงนิดนึง ต้องเป็นเสียงผู้ชายเข้มๆหน่อย
人生最後の全力を出すぜ。
โอเค ไม่หลุดครับ ได้อยู่ silverfang มาแล้วตัวแรก โอ้โห ได้ <laughs> แต่เป้าหมายคือกาโร่ไม่ใช่เหรอ เออ จัดไป มาแล้วครับตัวแรก โอ้โห ลุยเลยอย่างนี้ มา เอาเพิ่มเสียงเบาไปใช่ไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ ไม่รู้ว่าดังไปหรือเปล่านะครับ ถ้าดังไปบอกได้นะ เฮ้ย นี่มัน <laughs> เขียวฟ้าเลย ไปครับ มา โอ้โห นี่ไง ผมไม่น่าทักเลย <laughs> ไม่น่าทักเลย เอาจริง คือพวก gacha เนี่ย ผมบอกเลยเพื่อนๆ ต้องแบบ ถ้าได้แล้วมันต้องนิ่งก่อน นิ่งแบบ นิ่งให้มันจบครับ เปิดให้จบแล้วค่อยแบบ <laughs> พูดทีเดียวนะ โอ้โห พูดระหว่างทางทีไรนี่เป็นอย่างนี้ทุกที มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห คอมทูอาร์ตให้ผมเถอะ เดี๋ยวผมจะได้ไปทำรีวิวให้เพื่อนๆดู <laughs> โอ้โห ถ้าเปิดได้น้อยนี่คือมันแบบรีวิวได้ก็ไม่สุดนะ หรืออย่างน้อยก็มาหน่อยได้ไหมพวกคิงก็ได้คิงกับมูเมนไรเดอร์นะครับ ฮึบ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  โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โหท่านมืดมาตกใจนึกว่าได้ ตอนนี้เจ็ดสิบโลนะครับอยู่ที่หนึ่งตัวนะมา เลท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองผมอยู่ไหน เอ้ยแต่ว่าวันนี้ออบูยังไม่มานะครับ <laughs> ออบูยังไม่มาวันนี้ ฮึบ ได้ปะ อืมอย่ากิบได้ไหมอ่ะขอลุ้นหน่อยโอ้โหนั่นไงทักปุ๊บมาเลย <laughs> ทักปุ๊บมาเลยออบู อ๋อใช่แล้วก็รู้สึกว่า หลังจากที่ collab มันหมดเวลานะครับมันก็จะลงตู้ถาวรมั้งพวกตัว collab พวกนี้นะถ้าดูจาก collab ที่ผ่านมาของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แล้วก็ลงตู้พรด้วย คือตอนเนี้ยระหว่าง collab อะพรมันจะยังแบบเออใช้ไม่ได้นะครับสำหรับตัว collab ต้องรอมันหมดก่อนนะ มา โอ้โหกิบโคตรโคตร กิฟฟอนนะครับกิฟฟอนเรียบร้อยครับ <laughs> หนึ่งร้อยแล้ว มา ได้โปรด ม่วงเหอะม่วง เออ โอ้โหไม่ม่วงเลย กระเป๋าที่กำลังฟีบลงทุกครั้งที่กด ฮึบ ม่วงได้แล้ว โอ้โหออบูอีกแล้ว โอ้โหพระเจ้า พระเจ้า เอาหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง ใช้ step ก่อนใช้ step ไปครับ ได้ยัง ยังไม่ได้ โอ้โหอินุกามิเยอะจัดวันเนี้ย <laughs> โอ้โหผมนี่หมาแน่นอน ฮึบ ได้ไหม โอ้โห คอมทูอัดลืมใส่หรือเปล่าเนี่ยคอมทูอัด <laughs> มันอยู่ไหน เออ ได้ยัง ถึงเวลาผมหรือยัง โอเคครับออบูนะครับ โหตั้งแต่เริ่มทักนะ มาไม่หยุดเลยออบูผม ไม่ไหวละ เดี๋ยวผมแช่น้ำก่อน ร้อนมากหัวผมร้อนมากตอนนี้ เออแช่น้ำแช่น้ำ ต้มสมุนไพรด้วยเอาสีม่วงไปเลย ไปครับ น้ำพุร้อนซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว พอถ้าเกิดแบบอารมณ์เราเย็นลงนะครับ มันก็จะมาเพื่อนๆ ไปครับ ข่าวเกิล มา โอ้โห มาได้แล้วได้โปรด ไม่เอาสองร้อยตัวเดียว เดี๋ยวผมแก้เคล็ดก่อน กดให้หมด กดให้หมด หรือว่าเพราะผมแบบ เออ ไม่ยอมดู ไม่ยอมลุ้นเลยนะ เขาก็เลยไม่ปล่อยของนะครับ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ ผมอยากจะดีใจกับเขาบ้าง <laughs> โอ้ my god กาโร่ผมจะได้ปั้นไหมเนี่ย กาโร่ ออกมาเถอะลูก เออ ไม่เป็นไรเพื่อนๆ เพื่อรอยยิ้มของทุกคนครับ ไปครับ โอ้ my god สองร้อยหนึ่งตัว สองร้อยหนึ่งตัว
ただ風に揺られて。